วันนี้ซันจะทำบัคม้าจบเกมแบบ speedrun ในสองคืนหรือสิบนาทีโดยเอาตูดม้าเข้าไปในช่องนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันจะยิงม้าสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงซันเลยเกมนี้ซันจะใช้คาร์ทคาวบอยก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่นะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยคาร์ทคาวบอยเราจะได้ม้าและปืนรีบเก็บกระสุนแล้วไปเอาม้าระวังอย่าให้มันหลุดออกจาก safe zone วิธีการทำบัคม้าแลกม้าและนั่งตรงป้อมปืนเมื่อเรานั่งปืนม้าจะ drop ลงไปเองแล้วก็แค่ขึ้นไปขี่ม้าและยิงม้า จากนั้นมันก็บินบินไปแล้วทุกคนถ้าเราไม่มีป้อมปืนเราสามารถใช้ม้าอีกตัวเพื่อทำอย่างนี้ก็ได้โดยแดกม้าตัวที่จะบินและนั่งม้าอีกตัวถ้าไม่มีม้าใช้เก้าอี้ก็ได้ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเราสามารถฆ่าป้อมปืนของเราแล้วขึ้นไปนั่งแทนได้หมายถึงป้อมปืนที่อยู่บนกระแพงนะตอนกลางคืนให้ปรับกราฟิกให้ต่ำที่สุดเพราะเราจะเห็นรางรถไฟชัดขึ้นตอนกลางคืนเราจะบินต่ำหน่อยระวังพวก outlaw ด้วยตอนนี้เช้าแล้วเกมนี้ถ้าผ่านเราจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบอลตอนนี้ถึง ห้าหมื่น เมตรแล้ว หกหมื่น เมตรแล้ว เจ็ดหมื่น เมตรแล้วเหลืออีก safe zone เดียว ก่อนถึง แปดหมื่น เมตรจะตอนกลางคืนพอดีถึง แปดหมื่น เมตรแล้วให้สังเกตสะพานสูงๆที่มันตั้งอยู่บินวนไปเรื่อยๆจนเช้า พอเช้าเราก็มาด้านหลังของสะพานตั้งลำก่อนเพื่อเตรียม landing แนะนำให้อ้อมด้านขวาของป้อมปืนให้เราตูดม้าบินนำเพื่อให้มันเข้าช่องง่ายขึ้นและทำให้ม้าโดนยิงตายยากขึ้นด้วย landing แล้ว เอาตูดลงจอดให้มันยิงหัวไม่ได้ก่อน โอ้ยชนอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันจะยิงม้าสัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงซัน รีบรีบรีบเฮ้ยไปได้แล้วมันเกือบตายโอ้โห เกือบตายเกือบไม่ผ่านถ้าเราบินอยู่ฝั่งป้อมปืนเราอาจจะโดน outlaw ที่ spawn มาเยอะๆยิงเราได้ให้เราไปบินอยู่ฝั่งสะพานสูง บินวนไปวนมาอยู่ฝั่งนี้เลย ดูสิสะพานมันต่ำลงแล้ว โอ้สะพานจะสนิทแล้วเดี๋ยวฉันจะบินลงไปดูใกล้ๆนะ จบแล้วถ้าเราทำแบบนี้ได้เราจะผ่านทุกสี่ quest เลยได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบอลไม่ใช้รถไฟได้สามสิบไม่ฆ่าตัวอะไรได้สามสิบไม่ขายอะไรได้สามสิบสุดท้ายไม่ตายเลยและได้สามสิบถ้าใครได้เล่นกับซันและให้ซันทำบัคม้าบินเพื่อผ่าน quest หนึ่งร้อยยี่สิบให้เพื่อนๆหลบอยู่ในรถไฟอย่ายิงซอมบี้และอย่าขับรถไฟอย่าขายทองเพราะจะทำให้ไม่ครบสี่ quest วันไหนว่างเดี๋ยวซันจะมาแบกเพื่อนๆนะ เป็นไงบ้างนะครับชอบคลิปนี้ของซันชีโร่ไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ซันชีโร่ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ